ครับท่านผู้ชมขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ซุ้มทำเรือไฟของอำเภอบ้านแพงนะครับ มาพบทางกำนันชิงชัยอภัยโสนะครับกำนันตำบลบ้านแพง ซึ่งจะได้มาพูดคุยในเรื่องของการทำเรือไฟในปีนี้ของอ่าอำเภอบ้านแพงที่จะมาไหลเรือไฟให้นักท่องเที่ยวได้ชมความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สวัสดีครับกำนันครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ในปีนี้เรือไฟเราทำกี่ความยาวกี่เมตรค่รับ
อาหกสิบเก้าเมตรนะครับหกสิบเก้าเมตร
69 เมตรเลยเหรอ
สูงสูงยี่สิบเมตรนะครับ
โอ้สูง 20เมตรนะครับ
ครับผม
ซึ่งเริ่มตั้งแต่การทำเรือไฟเนี่ยนะฮะท่านกำนันนะครับ ก็อยากให้ท่านกำนันเล่าว่าเอ่อเราได้ทำยังไงขนไม้หรือว่าเอ่อมีวัสดุอะไรบ้างที่ขนมาทำ
อ๋อนะครับ อ่า ทุกหมู่บ้านนะครับสนับสนุนไม้ไม้ไผ่ลำใหญ่นะครับหมู่บ้านละ
ครับ
อ่ายี่สิบลำนะครับ
อืม
แล้วก็ไม้ไผ่ลำเล็กนะครับ อ่าสามสิบลำนะครับ
อืม
ซึ่งบ้านตำบลบ้านแพงอ่าอำเภอบ้านแพงของเราครับ มีอยู่หกสิบหกหมู่บ้านนะครับ
ครับผม
ก็ก็ได้เยอะอยู่ได้เยอะคาดว่าจะพอนะครับ
อ๋อทุก ขอขอความเอ่อ
ขอพ้นเคราะห์นะครับขอพ้นเคราะห์
อนุเคราะห์สนับสนุน
ครับผม
หมู่บ้านละ
อ่าไม้ไผ่ลำใหญ่ยี่สิบนะครับไม้ไผ่ลำเล็กสามสิบ
ครับผม อ่า ก็คือ
ทุกหมู่บ้านนะครับ
พูดง่ายๆคือทุกคน
มีส่วนร่วมต้องมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมนะครับ
มีมีส่วนร่วมกันทุกคนทุกหมู่บ้าน
ในในการทำเรือไฟนะ
โอ้เยี่ยมเลยครับครับผมครับผม
ครับครับผม
แล้วเอ่อแรงงานในการ
แรงงานก็หมุนกันนะครับ
ทำ
เพราะบ้านแพงเรามีอยู่หกอ่าหกตำบลนะครับก็ก็วันละวันละหนึ่งตำบลนะครับต้องมาวันละหนึ่งตำบลนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เวียน
อืม
หกหกวันก็ถึงถึงครั้งหนึ่งหกวันก็ถึงครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ถึงคิวครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะนี้การทำเรือไฟของอำเภอบ้านแพงไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าห้าห้าสิบห้าเปอร์เซ็นถึงหกสิบแล้วนะครับก็ก็ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จทัน
ทันทันครับยังไงก็ทันนะครับ
ยังไงก็ทัน
ทันทันครับผม
ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ
ก็มีอ่าใหม่ๆนะครับบ้านเพลงเรามีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดนะครับ
อืม
ถ้ำนาคีนะครับ
อ๋อไปที่หน้าถ้ำเลยฮะถ้ำนาคีเออเออมีชื่อเสียง
อ่าท่านทำ ก็จะมีก็ก็ก็มีในลายเรือไฟด้วยนะครับ
มีเนี่ยเนี่ยมีด้วย
มีว่าในลายเรือไฟด้วยนะครับมีลายในลายไฟด้วย
ใช่ครับผมอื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 ม
ครับถ้ำนาคีบ้านแพงนะครับ
อ๋อ มีถ้ำนาคีมาด้วย
ก็ก็ของเมืองการเขามีนาคาบ้านแพงก็มีนาคีนะครับนะครับ
ครับผม
ผมนะครับ
นี่ก็คือการออกแบบลวดลายของศิลปินเรือไฟ
ครับผม
ว่าปีนี้ในเรือไฟของอำเภอบ้านแพงจะมีถ้ำนาคี
ด้วยนะครับ มีด้วยด้วยด้วย
ด้วย นะครับ นี่ก็ความความพิเศษ ความยากลำบากในการทำเรือไฟครับ
อ่าอำเภอบ้านแพงห่างจากอ่าตัวจังหวัด ตัวอำเภอเมือง
ครับผม
ค่อนข้างไกลนะครับอำเภอเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดนครพนมนะครับ
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ความยากลำบากในการขนอุปวัสดุอุปกรณ์นะครับนะครับ ก็จะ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 
อ๋อระยะทาง
ระยะทางมันจะจะ
เป็นอุปสรรคเรา
เป็นอุปสรรคนะครับในการเดินทางไกลนะครับ
ครับผม อืมแต่ว่าถึงจะมีอุปสรรคแค่ไหน
ครับผม
เอ่อเราต้องทำสำเร็จ
ครับอำเภออำเภอบ้านแพงก็เป็นอำเภอเล็กด้วยนะครับ
ครับ อืม
เป็นอำเภอเล็กด้วย
ครับผม
ที่อำเภอใหญ่ๆเขามีเก้าตำบลสิบตำบลนะครับบ้านแพงมีแค่หกตำบลนะครับ
อ๋อ โอ
ถือว่าน้อยนะครับงบประมาณก็น้อยนิดนะครับประมาณน้อยนิดน้อยน้อยน้อยนะครับ
ครับผม แต่ยังไงเราก็ทำเพื่อจังหวัด
ครับเราทำเพื่ออำเภอแพงของเราด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ ครับผม นี่ก็คือเรือไฟอ่าไปได้ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
นะครับ ก็อ่าเป็นกำลังใจให้กับ
ครับผมครับผม
ทางท่านกำนันทางทีมอ่าทำเรือไฟของอำเภอบ้านแพงและก็ทุก
ครับผม ครับผม
ๆอำเภอด้วยนะครับ
ครับครับผมครับผม
ในการสร้างเรือไฟที่สวยสดงดงาม
ครับครับ
แล้วเอ่อความยิ่งใหญ่อลังการจะได้สัมผัสในวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบนะครับ
วันที่สิบไหลเรือไฟพอดี
ครับผมครับผม
ครับผมมีอะไรฝากไว้ทิ้งท้ายครับ ครับ พี่น้องประชาชนให้มาชม
อ๋อก็ขอเชิญอ่าทุกท่านนะครับ ในจังหวัดนครพนมนะครับอ่าเชิญเที่ยวชมงานไหลเรือไฟนะครับ ซึ่งจัดทุกปีนะครับจัดทุกปีนะครับบ้านเพลงเราก็ร่วมงานทุกปีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ขอให้กำลังใจนะครับครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่านายเสวรวิทย์ยอดสง่าอ่าเป็นผู้ดูแลช่างอ่าประจำอำเภอศรีสงครามมาเพื่อเตรียมการทำเรือไฟอ่าเพื่อจะอ่าลอยเรือไฟในวันในวันออกพรรษานะครับอำเภอศรีสงครามเนี่ยส่งในประเภทความคิดสร้างสรรค์ครับอ่าขนาดของเรือไฟเราก็ความกว้างฐาน 10 เมตร ความยาว 70 เมตร อ่าความสูง 20 เมตรครับอ่าจะเป็นภาพอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอมีพระพุทธรูปทองคำมีวันนี้ก็งานก็ 60-70%แล้วครับวันแต่ละวันครับก็มีช่างอยู่ประมาณ 30-40 คนต่อวันนะครับ ก็ขอขอบคุณอ่าหน่วยงานราชการอ่าเทศบาล แล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องด้านอาหารการกินในแต่ละวันครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณมากครับ